สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับ มาอีกหนึ่งคันครับพี่น้อง มาอีกหนึ่งคันครับ ดีแม็กครับพี่น้อง ดีแม็กนะครับ สำหรับท่านที่ถาม เสี่ยวจารย์หลอยเพิ่นถามมาเพิ่นอยากได้รถดีแม็กไว้ใช้งานราคาแสนต้นๆว่าซั่นเพิ่นว่าก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งพี่น้องนะครับ เหลือพี่น้องมาเบิ่งนำกันได้เด้อครับคลิปนี้เด้อนะครับ เสี่ยวจารย์หลอยอยู่กระนวนนะครับ จารย์จักริดนะครับ หมอลำนี่ละเพิ่นอยากได้รถไว้ให้ผู้เฒ่าใช้งานว่าซั่นก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งก่อนนะครับ จักริด ภูสยาม อำเภอกระนวน มีคันหนึ่งนะครับ ดีแม็ก 3.0 DI Turbo นะครับ บ่แม่นความมันเร็วเด้อ เป็นเทอร์โบนะครับ ใช้งานง่าย คันความมันเร็วมันบ่ปานใด แต่ว่าตัวนี้คือเทอร์โบนะครับ แอร์แบ็ก ABS นะครับ ระบบมีแอร์แบ็ก มี ABS พร้อมนะครับ ปี 2002 2002 เด้อ สำหรับอาจารย์จักริดที่เบิ่งคลิปนี้นะครับ ถ่ายเพิ่นเบิ่งก่อน เพิ่นว่ามาถ่ายคลิปถ่ายรูปให้เบิ่งแหน่ ก็เลยเอาเป็นคลิปเลย ดีแม็ก 3.0 DI Turbo นะครับ ตอนนี้มีสองคันจอดเรียงกันอยู่นี่นะครับ คันนี้สิเป็นรุ่นนั้นยังเขาเจ้าเอิ้นรุ่นหน้าหนูนะครับ หน้าหนูนี่ ตัวนี้มีสองคันเรียงกันอยู่นี่ แต่ว่าคันนี้มันหลักสอง เพราะว่าหมู่ว่าอยากได้แสนกว่าๆนะครับ อันนี้เป็นหลักสองครับ อันนี้ก็มีคันหนึ่งเด้อ จักริดเด้อนะครับ พี่น้องป้องปายครับ คันเบิ่งนำกันนะครับ คันนี้เป็นไอ้ D4D <coughs> เอา เทื่อเพิ่นเบิ่งว่า เอา เบิ่นใส่คันสองคันสองว่าซั่น คันนี้สองกว่าๆนะครับ โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ อันนี้สองกว่าเด้อ พระเอกจักริด คันได้เบิ่งคลิปนี้ <laughs> สิส่งให้เพิ่นเบิ่งทั้งเฟซทั้งหยังนำ ละลงยูทูบให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ ทั้งเพจทั้งหยังพร้อม คันนี้สองกว่าเด้อ จักริดนะครับ ส่วนคันนี้เปิดไว้ 99 99,000 นะครับ คันนี้เปิดไว้ 99,000 นะครับ รถเดิมๆนะครับ อันนี้จะเป็นTFR หน้าหนูระบบไฟฟ้าเบิดเลยนะครับ ปี 39 เครื่อง 2005 นะครับ เครื่อง 2005 เทอร์โบเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นรถ SLX แบบว่า คันบ้านเฮาเอิ้น TFR ประมาณนี้นะครับ TFR แต่ว่าอันนี้เป็น SLX นะครับเนี่ย เปิดไว้อยู่ 99,000 แต่ว่าคันนี้เปิดไว้ 130,500 จักริด คันนี้ 130,500 เดี๋ยวเอากล้องหลังให้เบิ่ง กล้องหน้ามันเห็นแต่จารย์หลอย เดี๋ยวสิเอากล้องข้างหลังให้เบิ่งครับ นี่มันต้องเบิ่งทางนี้ มันจังสิฮู้นะครับ เพิ่นว่าอยากได้ดีแม็ก พอดีมีคันหนึ่งครับ ดีแม็ก ปี 2002 นะครับ เครื่อง 3.0 3.0 DI Turbo นะครับ Airbag ABS นะครับ ปี 2002 เด้อนะครับพระเอกจักริดเดี๋ยวสิพายางเบิ่งอ้อมรถก่อนจังสิมาเบิ่งเครื่องนี่นะครับ เปิดไว้130,500 135,000นะล้อแม็กสวยมาก แม็กเต็มยางเต็มนะครับยางเต็มแม็กสวยนะครับ ระบบ ABS แล้วก็มี Airbag นะครับถุงลมนิรภัยครบนะครับนี่ล้อแม็กสวยนะจักริด <laughs> พอดีเซียวเพิ่นอยากเบิ่งรถพี่น้องจ้าเราก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ สีสันกับพ่อใส่ได้สวยงามนะครับ กระบะแม็กครับกระบะแม็กไลเนอร์ดีแม็กนะครับกระบะดีแม็กเลยล่ะครับกระบะมาจากศูนย์เลย กระบะดีแม็กมาจากศูนย์เอาเป็นไดพอใส่งานบ่พระเอกจักริดผู้เพิ่นบอกให้อาจารย์หลอยมาถ่ายคลิปมื้อนี้ล่ะ <laughs> แต่พี่น้องเบิ่งสดอกสดใจนำกันครับ130,000พี่น้อง130,500ต่อรองได้ครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปโทรมาหาอีพอบุญเลิศได้เลยอยู่บ้านต้นบ้านดงกลางอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นย้ำอีกแล้วนะครับพี่น้องบ้านต้นบ้านดงกลางอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปโทรมาหาอีพอได้เลยพี่น้องนะครับคันนี้130,500ส่วนคันนี้นะครับ 99,000นะครับคันนี้ 99,000นะครับพี่น้องสำหรับท่านที่หาอยู่นะครับตัวนี้สิเป็นตัวคันสิแม่นรถอันนี้ก็ท็อปสุดนะครับพี่น้องตัวท็อปสุดเด้ส่วนคันนี้นะครับเพิ่นเปิดไว้200,000กว่ารถเขาเจ้ามาฝากนะครับคันนี้200,000กว่าวีโก้คันนี้นะครับ200,000กว่าเอาให้เบิ่ง3คันเลยนะครับป่ะแต่ว่าหลักๆอยากเบิ่งคันนั่นแหละเพราะว่าเซียวว่าอยากได้ดีแม็กว่าซั่นเซียวจักกิดว่าเสียให้เบิ่งคันนี้แหละเป็นหลักนะครับคันนี้ก็คือเสริมมาซื่อๆหรอกพี่น้องนะครับหน้าหนูเทอร์โบนะครับเครื่อง 2,500นะครับคันนี้เครื่อง 2,500 หน้าหนูเทอร์โบนะครับเขาเจ้าเอื้อนรถรุ่นนาหนูนะครับรุ่นนี้นะครับคนเล่นรถซิฮูดีนะครับพี่น้องปี 39นะครับเปิดที่ราคา 99,000นะครับต่อรองได้ครับโทรมาหาอีพอได้เลยนะครับมาเบิ่งข้างในคันนี้มาเบิ่งเครื่องพร้อมบัดนี้อวยมาคันนี้คันที่พระเอกจักริดเพิ่นอยากได้เปิดประตูเบิ่งข้างในนะครับโอ้นุ่มดีขนาดเลยนะครับนี่ข้างในเบาะดีนะครับโอ้สวยงามนะครับเดี๋ยวจะเปิดดูเครื่องก่อนนะครับ เปิดดูเครื่องก่อน เดี๋ยวพาไปดูเครื่องก่อนนะพระเอกจักริด และพี่น้องแฟนคลับ FC เฮานะครับผู้ที่เบิ่งคลิปนำกันนำบ่ว่าสิเป็นทางเพจทาง YouTube นะครับทาง Facebook จารย์หลอย นะครับมาเบิ่งนำกันเด้อคลิปนี้ พอดีหมู่พวกเพิ่นอยากได้รถดีแม็กไว้ใส่ไว้ให้ผู้เฒ่าว่าซั่นก็เลยมาเบิ่งให้เพิ่น เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวค้ำไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายผู้เดียวแนวนี่ละมันก็เลยบ่มีผู้ใดจับซอย อึ๊บเอาค้ำไว้แล้วบัดนี่ นี่ อันนี้คือเครื่อง นะครับเครื่อง 3.0 DI Turbo นะครับ ราคานี่สำหรับบ้านเฮากะพอไปปัดไปว่าได้ เพิ่นว่าสิดาวจัก 3-4 หมื่นนี่ล่ะได้ยินเพิ่นว่า ดาวจัก 3-4 หมื่นเอาไว้ดาวปลายมัน แล้วก็สิเหลือแสนถ้วนนี่ก็คือสิส่งงวดละบ่เกิน 3,000 มั้ง 3,000 กว่าบาทนะครับบ่เกิน 4,000 ต่องวด นะครับคิดว่าประมาณ บ่เกิน 4,000 3,000 กว่าบาทนะครับสำหรับ ผ่อนรายเดือน นะครับส่วนเงินดาวก็ประมาณ 3-4 หมื่น นะครับประมาณนี้เพิ่นก็เลยว่าหาเบิ่งให้แน่จักคัน นะครับก็เลยมาเบิ่งให้นำกันนี่แหละพี่น้องเฮานะครับ เอาคันสนใจจังไดก็ทักมาเด้อ พระเอกจักริดหรือว่าพี่น้องเพิ่นอยากได้ก็ทักมาได้คือกันแต่ว่านี่คือหมู่พวกว่าให้มาเบิ่งรถให้จัดเราก็เลยมาถ่ายคลิป <coughs> ตอนนี้มี3คันเรียงกันอยู่นี่ นะครับอันนี้มี3คันเรียงกันอยู่เนี่ย นะครับ สภาพก็ประมาณนี้เด้อ คันนี้ 99,000 ครับ คันนี้ 135,000 135,000คันนี้ 99,000 คันนี้2กว่า จะกลัวเท่าไหร่ล่ะพอเราว่าอัน รถอันเขาจะมาฝากขายว่าสั่นนะครับอันนี้2กว่า นะครับ คันนี้99นะครับ 99,000 คันนี้ก็ 135,000นะครับเดี๋ยวจะไหน ทักมาหาได้นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่น้องโทรมาโหลดหาอีพอเลยผู้นี้พอเรานั่งอยู่เฮือนหลังกดละ นะครับเราสิรับสายตลอด24ชั่วโมง นะครับ โทรมาเลยโทรมาเลยนะครับเดี๋ยวจันเราจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิป นะครับ <coughs> โอ้ยผมมีกุญแจว่าสิสตาร์ทให้ฟังเสียง พ่อกุญแจอยู่ไหนพ่อ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงมาก่อนพี่น้อง นี่ไงกุญแจอยู่นี่ไงสตาร์ทดูซิ โอ้เสียงท่อ ปาดเสียงท่อพี่น้อง พูดอ่ะ รถซิ่งตัวเนี่ย ปาดเสียงท่อไหม ปลายท่อสะพอเด้อขอเบิ่งปลายท่อมันไหม เขาใส่ท่อตัวนี้ ปาดปาดปาด เป็นตาแฮงแท้รถคันนี้ เป็นตาแฮงแท้ สุดยอดเลย ฟังเสียงเลย เครื่องแน่นนิ่งดีนะครับ แต่ว่าท่อมันแบบอลังการงานสร้างขนาดเลย นี่ เครื่องเดินเบาเดินนิ่มนะครับ น้ำไม่ดันไม่มีควัน เพิ่นว่าตัว เครื่องเดินเบาเดินนิ่ง เอา นี่เด้อพระเอกจักริดเด้อ รถคันนี้ หรือว่าพี่น้องป้องปายสนอกสนใจก็โทรมาถามได้นะครับ เพราะว่าพระเอกจักริดเพิ่นให้มาเบิ่งซื่อๆดอก เพิ่นก็บ่ทันฮู้ว่าเพิ่นสิเอาบ่นะครับพี่น้อง เพิ่นก็ให้มาเบิ่งให้นะครับ แต่ว่าก็มาเบิ่งให้หมู่นี่ล่ะ สามคัน ตอนนี้มีสามคันนะครับ เรียงกันอยู่นี่ล่ะ เพิ่นจะได้รถปิกอัพ แต่ว่าคันนี้เขาจะมาฝากขาย สองกัวนะครับ คันนี้ก็ 99 นะครับ สำหรับรถใช้งานแบบคลาสสิกแน่ คันนี้ก็ 13 นะครับ เอา 13.5 สภาพยังสวยนะครับ ล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ กระบะแม็กไรเดอร์ดีแม็กมาจากศูนย์เลยนะครับ โอ้ คัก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  สุดยอด สุดยอด ลองฟังเสียงอีกก่อน โอ้ เอา พ่อ นี่ จังบักสังบ่บาดนี่ <laughs> เอา ผู้ใดสนอกสนใจโทรมาถามได้พี่น้อง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ทักมาหาพ่อใหญ่บุญเลิศได้เลยนะครับ บ้านต้น บ้านดงกลาง อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นครับ สวยมากเลยครับ ดีแม็กคันนี้นะครับ 130,000 นิดๆ โทรมาต่อรองราคาได้เลยนะครับพี่น้อง โทรมาติดต่อนะครับ สอบถามต่อรองราคานำอีพ่อได้เด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ ขอบคุณครับ